มาวันนี้จะมาปลดเครือข่ายตัว Samsung A12 A127F Binary 5 กันนะครับ คราวนี้เราจะมาปลดด้วยกล่องหรือว่า dongle Z3X จะเป็นกล่องหรือ dongle ก็ได้เพราะใช้โปรแกรมตัวเดียวกัน นะ เปิดโปรแกรม Samsung Tool Pro ขึ้นมา ย้ำก่อนว่า ตัว dongle มีจำหน่ายนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ โอเค เปิดขึ้นมานะครับ ต้องใช้เครดิตนะ รุ่นนี้ต้องใช้เครดิต ใช้ 5 เครดิต ใครสนใจซื้อเครดิตก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เตรียมเครื่องไว้ รุ่นนี้นะครับ โมเดลนี้ต้อง root เครื่องก่อนนะครับ ใครไม่รู้วิธี root ก็ไป root มาก่อนนะครับ root ให้เรียบร้อยนะ กล้องใกล้ๆหน่อย ไป root ให้เรียบร้อยนะครับ พอ root เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาเลือกโมเดลนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลือกโมเดลก่อน A127F พอเลือกเสร็จปั๊บกด unlock ครับ เลือก port ADB นะครับเปิด ADB ก่อนนะ USB debug ในโหมดพัฒนา เป็นช่างต้องเปิดเป็นนะครับ ยังไงก็ต้องเปิดเป็นนะ เป็นช่างนะ โหมดพัฒนาใน Google เพียบไปดูได้เลย แล้วก็กดคลิกเดียวเลย unlock via server สังเกตเขาวงเล็บมาให้เราด้วยนะ ว่าต้อง root นะครับ เห็นไหมกดไปเลย ยืนยันด้วย เราต้องยืนยัน ADB ด้วย ยืนยันการ root ด้วย โปรแกรมนะครับจะ ให้เรายืนยันว่าเฮ้ย เครื่องนี้มันต้องใช้ 5 เครดิตนะครับ เรายืนยันที่จะเสียหรือเปล่า แล้วก็กดตอบ yes ไปครับ ดู balance ของตัวเองให้ดี balance คือเงินเครดิตที่มีในระบบใน user ของเรา ก็คือผมมีเครดิต 5 พอดีเป๊ะเลย ถ้าใช้ไปปั๊บก็กลายเป็น 0 ตอบ yes ครับคราวนี้รอยืนยันที่หน้าจอครับ ยังไงก็ต้องมีเด้งขึ้นมานะครับ ให้ยืนยัน super user นะครับ กดอนุญาตเลยนะครับปึ๊บ พอกดอนุญาตปั๊บ โปรแกรมก็จะ run ต่อเห็นไหมครับ เช็ค super user super user คือการ root นั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วก็รอโปรแกรมทำงานจนเสร็จได้โค้ดมา ก็ใส่ซิมปั๊บ มันจะขึ้น PIN code ให้ใส่รหัส นะ ถ้าเครื่องที่ติดล็อกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครื่องนอกหรือเครื่องไทย ใส่ซิมขึ้นไปมันจะมีช่องให้ใส่รหัสเพื่อปลดล็อก แล้วก็นำรหัสที่ได้จากโปรแกรมตรงนี้ไปใส่ แต่โปรแกรมบางโปรแกรมหรือบางรุ่นเนี่ยเขา unlock ให้เราได้เลย โดยไม่ต้องใส่ PIN code ก็มี ก็รอดูที่โปรแกรม โปรแกรมจะบอกเราเองว่าจะให้เราทำอย่างไรต่อนะครับ รอครับ ตอนนี้ execute step ที่ 1 อยู่นะครับ รอ นะ รอ ขอลัดไปตอนจบเลยดีกว่า เสียเวลานะครับ เสียเวลาดูวิดีโอนะครับ โอเค รอแป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ แล้วก็โปรแกรมก็ทำการ step 1 step 2 search server นะครับ รอเซิร์ฟเวอร์ตอบกลับ แล้วก็ทำการ unlock เรียบร้อย unlock ให้เลย unlock โอเคเลยนะครับ แล้วก็ reboot เครื่องให้เราอัตโนมัติ เครื่องก็จะ เข้าหน้าหลัก reboot เครื่องและอย่าลืมนะครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมถอน root ออกด้วยนะครับนะถอน root ออกนะครับหรือว่าใครต้องการจะ root เครื่องก็ปล่อยไปอย่างนั้นเลยก็ได้ อันนี้เพียงแค่เรา root เครื่องนะครับเพื่อทำการปลดล็อกเครือข่ายเท่านั้นเอง นะครับ ต้อง unlock boot unlock root ด้วยไม่งั้น เอาไปใช้ก็จะมีปัญหาพวกแอปธนาคารอะไรพวกนี้นะครับเรียบร้อยละวิธีการปลดล็อกเครือข่าย เดี๋ยวลองใส่ซิมกันดีกว่า เดี๋ยวหาซิมมาใส่นะครับ โอเค หลังจากที่เราทดสอบใส่ซิมไปทั้ง 2 ซิมแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าสัญญาณก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องใส่ PIN code อะไรเลย เพราะว่ามันเป็นการ unlock ด้วยวิธีการ root เครื่องนะครับนะ ก็ถ้าใครทำ เสร็จแล้วก็อย่าลืม unroot ด้วยนะ ก็เรียบร้อยละ แค่นี้เอง